ดูอะล้อเขาปัดแล้วหลังปัดเลย
สวัสดีครับคลิปนี้มาดูการสัมภาษณ์ของหมอหนุ่มกันนะครับ
แต่ผมยังนิ่งอยู่เลย
หมอหนุ่มเหมือนพูดเหมือนกระแทกกระทันใส่ผมนะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่พี่
รถผมน่ะรถญี่ปุ่นผมได้ยินแวบๆ
ไม่
แต่ผมลงโค้งไปแล้ว
คือมันเป็นอย่างนี้ครับ
นี่นะครับ
รถญี่ปุ่นน่ะกับเนี้ยมันต่างกันพี่จิมมี่แต่ความรู้สึกของเราที่เราขับเนาะ
นี่นะครับลุงจิมกับ
แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ย
พี่หมอหนุ่มนะครับก็คุยกันนะครับในตอนเช้านี้นะครับ
ผมถามช่างทำไมเครื่องมันแรงจังแล้วก็เครื่องขับสนุกเขาบอกว่า มันเป็นเครื่องตัวเดียวกับ Z3 BMW Sport คือเดิมๆนะพี่จิมมี่
นี่นะครับคุณหมอหนุ่มสวัสดี
พี่รู้จักหรือเปล่าไอ้ Z3 นะ
คุณทิพย์นะครับคุณทิพย์กกอก
โอ้ยหมอหนุ่มรู้ไหมว่า
ทักทายหมอหนุ่มมานะครับ
ผมขั
ครับ
บตั้งแต่หมอหนุ่ม ยังน่าจะยังเป็น
บุญไม่เกิด
เด็กชั้นประถมอยู่บ้าง
<laughs> ครับ
BMW นะ
ใช่พี่ขับแต่ละยี่ห้อใช่ไหม
BM 318i ผมขับนะ
โอ้สุดยอดเลยแปลว่า
อันนี้มัน31323ใช่ไหม
318i แต่ว่าเครื่อง
เอา
มันตัวเดียวกับ Z3
เดี๋ยวอันนี้มัน318หรือ3
318i
คนละ318เหรอหมอหนุ่มเดี๋ยว
ครับ เพราะว่าเครื่องมันเป็น
นี่นะครับมาดูกันนะครับ
ตัวเดียวกับ รถสปอร์ต 318i
เฮ้ย ตัวเดียวกันเลย
ตัวเดียวใช่ไหมครับ
ไม่มัน318มันมีหลายรุ่นเด้
อ๋อหลายรุ่นแต่ว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นเครื่องของตัวเดียวกับ
นี่นะครับ 318i
Z3 เป็นรถสปอร์ต
คนละท้าย
ครับ
ตัวนั้นคนละท้ายตัวนั้นอีกท้ายหนึ่ง หมอหนุ่มรู้ไหมว่าผมขับรถเป็นคันแรกคือรถ
ครับ BM ครับ
ยี่ห้ออะไรรุ่นไหน
BM หรือเปล่า
BM นี่แหละ
โอ้ยสมรรถนะสุดยอดเลยใช่ไหมครับ
มันเป็นอย่างนี้หมอหนุ่มจะเล่าให้ฟัง
ครับ ครับ
แล้วเขาไม่ได้ใช้เกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดาคันนั้นนะสีดำนะ 318i
อืม อ๋อ ครับ
ผมไปทำงานให้หลาน
ทำไมเหรอครับคุณทิพย์
เปิดร้านไอ้เช่าม้วนวิดีโออ่ะ
อ๋อ
เคยเห็นไหมม้วนวิดีโอม้วนใหญ่ๆอ่ะดูหนังตลกอ่ะหม่ำยังไม่ดังเลยตอนนั้นน่ะ
อ๋อครับครับ โอ้
นั่นแหละ
นี่นะครับก็
เขา ผมไม่ได้หัดขับนะ
เป็นการสัมภาษณ์
ซื้อรถมาจอดในบ้านตอนเช้าต้อง ตื่นมาแล้วเอารถออกไปจอดไม่งั้นลูกค้าเข้าไม่ได้
คือ คุณ
อ๋อ
ก็เลยขับเป็นครั้งแรกเลย
<laughs>
หมอหนุ่ม
ลุงเขาเรียกว่าคุณ
ใช่ครับ
มันนั่งในเครื่องบินเลยมันนุ่ม
ใช่ใช่ตรงที่ผมติดใจเงี้ยคือจะมีแล้วว่ามันเนี่ยหมวด
เลย
จิมมี่นะครับก็กับคุณหมอหนุ่มก็คุยกันนะตอนเช้านี้นะครับ
สปอร์ต มันมีหมวดสปอร์ตด้วยก็หมวดธรรมดาคือสปอร์ตก็คือว่าขับเหมือนแบบรถสปอร์ตขับวู้วู้
ช่วงล่างมันดีไหมเนี่ย
นี่นะครับ
สุดยอดพี่จิมมี่
ตอนนี้นะ
ที่ผมบอกว่าที่ผมขับมีรถกระบะจี้ตูดผม
ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าเลยนะครับ
โอ้มันไม่สายไม่อะไรเนาะ
ประมาณสัก5 เมตร ไม่ขายไม่อะไรครับ รถกระบะท้ายปัดอ่ะเอาง่ายๆพี่ครับ
ยอด
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศตอนเช้านะครับ
ลงมาลงเขา 80 เขาว่าเขาเห็นผมขับแล้วเขาอยากลองรถกับผม
ต้นนะครับ
แต่ว่าเราไม่ได้ขับเพื่อซิ่งเนาะ เราปกติของเรา
อ๋อเสียงซ่าครับผมครับผม
ผมก็เลยติดใจคันนี้พี่มี่ว่าผมต้องซ่อมเครื่องมันแน่
คือ ถ้าผมขับรถคันนี้วันนั้นนะผมก็คงไม่เลยโค้งนะ
<laughs> ครับ
อันนี้มันเกาะโค้งเพราะว่าล้อหรืออะไรเขาคำนวณมา
ใช่ มันหนักความหนักทุกอย่างหมดเลย
ใช่
ครับ
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศตอนเช้า
หน้ามันสวยอ่ะ
ครับ
นะครับ
รถผมเนี่ยเบาวิว
อืม
หมอหนุ่มลองนะลองแบบผมนะ
ห่าง ครับ
เวลาเข้าโค้งหมอหนุ่มเข้าโค้ง
มัน
เดี๋ยวเด้อ คือว่าหมอหนุ่มจะเข้าโค้งนี่หมอหนุ่มไปนี่
โอ้นะครับ
นี่คือว่าจะเข้าโค้งขวานี่หมอหนุ่มจะจับทิศไหนรถน่ะเอา
นี่แหละครับ
ถ้าเลี้ยวขวาเข้าโค้งขวา
ภาษาผมก็ต้องอยู่ตรงนี้ให้ไม่สุดอย่าเข้านี้
ตรงไหนชี้ดิชี้ดิ
ช่วงนี้ครับเวลาเข้าโค้งคุณอย่าอยู่ตรงนี้ให้ชิดเพราะว่ามันจะขุดลงคุณต้องอยู่ข้างนี้
ชี้ ไม่ใช่
ครับอะไรนะครับ
ที่ผมลงเนี่ยเพราะว่าผมอยู่ข้างนี้
อ๋อ อ๋อเหรอ
เพราะอะไรเห็นไหม
เนี่ยครับ
เห็นไหม
ลื่นลื่น
แตะเบรกนิดเดียวเป็นไง
ปาดเลยเงี้ย
มันเอาท้ายวิ่งเลย
ได้ใช่
แล้วเอาข้างถลายเข้าต้นไม้ไปเลยอย่านะหมอหนุ่มตรงนี้หน่อยนี่ตรงนี้
ครับ ถ้าเป็น BM รับรองไม่มีทางครับ
นี่นะครับ
ลองดู
ผมลองแล้วขึ้นเขาลงเขา
ก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ
ไม่แถวนั้นไม่มีกรวดไง
อ๋ออย่างเงี้ย ต่อให้รถดีที่สุดในโลกมันก็ไปครับ
<laughs> ไปครับไป
ครับ
ไม่เหลือ
แต่เวลาเหยียบเบรกแล้วอ่ะคุณต้องเหยียบ คันเร่งกับเบรกเป็นแบบนี้ครับฝางครับไปเรียกสไตล์รถแข่ง คุณอย่าไปเหยียบเบรกอย่างเดียวจำไว้เลยครับ มันจะอื้อแล้วมันจะดึง
ไม่ ถ้าแตะหน่อยนึงก็ไปแล้วหมอหนุ่มผมนะ
ครับ
ผมดูเขาแข่งมอไซค์แล้วผมเห็นเขาวิ่งด้านนี้ใช่ไหมแต่เราลืมนึกถึงว่าสนามรถแข่งเนี่ยเขาทำความสะอาด
ครับ ใช่
แต่บ้านเราดูครับ FC ดูเลยนี่
ครับ
ที่ผมลงเพราะว่าสาเหตุนี้แหละนี่
อืม
หินกรวดนี่เห็นไหมนี่
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศในการคุยกันตอนเช้าๆนะครับ
ล้อนี่ มันอยู่เหนือ
ก็
ระหว่างหมอหนุ่มกับลุงจิม
กรวดเลยอ่ะ
ของพี่จิมมี่มี
มี่นะครับ
ABS หรือเปล่า
มันน่าจะไม่มีหรอกรถญี่ปุ่น
ถ้าไม่มีคนละอย่างพี่ไอ้คันนี้มันมี ABS ของมันไงมันจะไม่ทำให้ล้อแบบ ฟรีไง มันเกี่ยวด้วยแล้วก็เวลาเราเบรกปุ๊บนะเหยียบคันเร่งกับเบรกคือไฟคู่อย่างนี้แล้วมันจะช่วยกระตุกแล้วมันช่วยเบรก
อืม
ABS แล้วก็มันช่วยเร่งไปด้วยส่ง อันนี้ผมไม่ได้เก่งนะแต่ผมแข่งรถ แข่งรถมาก่อน
แข่งรถเหรอ
นี่นะครับ
ผมเป็นแข่งรถตามถน้นแต่ผมบอกไม่ได้เพราะว่ามันหมิ่นเหม่
โอ เหรอโอ
นี่นะครับเป็นบรรยากาศการคุยกันตอนเช้าของ
้
เพราะว่าเดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวหมอหนุ่มจะ
หมอหนุ่มกับ ลุงจิมมี่
เดี๋ยว
โอ้
นะครับ
ว่า
อดีตหมอหนุ่มเป็นแข่งมอเตอร์คอร์สเลยเหรอ
ไม่ใช่สนามครับแต่ว่ามันเป็นกึ่ง
โอ้กึ่ง
รับจ้างแข่งรถรับจ้างแข่งรถดีกว่า
โอ้สตันแมนนะนี่
ประมาณรับจ้างแข่งรถ
นี่นะครับ
เพราะว่าเมื่อก่อนอยู่
คุณทิพย์
ภูเก็ตพังงากระบี่มันจะไปขึ้นเขาลงเขาครับ
ดีมากดีมากครับคุยเรื่องรถ้
โอ
เขาเรียก drift
เนี่ยครับ
drift สาย drift
drift ใช่ สาย drift แต่ก็
ผมไม่ drift แหละครับ
ถ้าเป็น drift เครื่องมันต้องแรงกว่านี้แล้วก็มันจะมี คันโยก ยาวๆร้อนน้อยครับนอนครับ
เมื่อคืนได้นอนในรถไหมล่ะ เอามุ้งมาใส่ หมอหนุ่ม
<laughs> มุ้งครอบเลยครับ
ไม่ใช่
มุ้งครอบหน้าต่าง
ไม่ใช่หมอหนุ่มเปิดหน้าต่างบานไหนก็ได้บานหนึ่งแล้วก็เอา มุ้งมา
อ๋อ
วางนี่
ที่ผมจะทำแบบพี่จิมมี่เพราะว่ากระจกเนี่ยเขาตัดระบบไฟฟ้าออกทั้งหมด
โอ้หมุนไม่ได้
แล้วก็ตัดระบบแก๊สทั้งหมดไม่ได้
หมุนไม่ได้
ต้องไปต่อใหม่
โอ้โอเคโอเคไป
ครับ
นะครับ
ใส่บาตรกันหมอหนุ่มไป
ครับครับ
ครับ
โอ้พี่จิมมี่สุดยอดเลย BMW ขับครั้งแรกเนาะ
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศ
อ้าว
ครับ
ตอนเช้านะครับ
เดี๋ยวนี้มันไม่แพงนะประมาณ
ครับ
ถ้ารุ่นต่ำกว่า
ประมาณ 50,000 70,000เนาะ
รุ่นต่ำกว่านี้น่าซื้อมาขี่แต่เราต้องดู
ใช่ มันต้องบำรุงเยอะมันเป็นรถรุ่นคุณปู่นะ
ไม่ เราต้องดูด้วยว่าสภาพดีไหมถ้าสภาพดีเราก็ต้องยอมรับกับค่าน้ำมันมันนะ
ใช่ใช่ อันนี้มัน27 ปีเนาะ ได้ 27 ปี
ค่าน้ำมันค่าน้ำมัน
ตอนนั้นผมอายุ17ตอนนี้ผม45นะมันตอนนี้
คันนั้น30แล้ว
ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่เพราะก่อนตัวนี้
อันนี้27 ปี27 ปี
โหแพงนะแต่ก่อนนะเป็นล้านนะ
โอ้เป็นล้านครับเป็นล้านยอมรับ <laughs> ใช่ใช่ครับใช่
มัมจกมกใช้รุ่นนี้ นี่รุ่นนี้เลย
ครับแสดงว่าที่พี่จิมมี่ใช้เครื่องคนละตัว เปิมผมโชคดีได้ตัวนี้เป็นรถอ่ะเป็นเครื่องสปอร์ตเป็นZ3
ใช่ มัมจกมกนี่
ครับ
ขับรถรุ่นนี้มาคันแรกเลย
อืม
ตอนแรกๆเขาก็ไม่มีรถนะเขาก็นั่ง
ครับ
น่าจะนั่งรถ มอไซค์รับจ้างมา
ตอนนี้ช่างเขาให้เลือกผมสองอย่างนะระหว่างใช้เครื่องตัวเดิมเนี่ยเป็นเครื่องของZ3กับเอาโตโยต้าไอ้พูดได้ใช่ไหมเอาเครื่องยกใส่คันนี้เลยก็คือเครื่องใหม่นะ
ได้
ซ่อมพอๆกัน
อืม
ยกเครื่องใหม่มาใส่เครื่องนี้ระหว่างซ่อมเครื่องเก่าแต่ราคาเท่ากัน
ครับก็
อืม
แต่ว่าคุณจะได้แบบเครื่องสปอร์ตรุ่นของมันเลย
คือการสัมภาษณ์ของหมอหนุ่ม คุยเรื่องรถ แข่ง
เป็นพี่จิมมี่เรียกแบบไหนเนาะ
ไอ้ ร
ฮะ
เรียกแบบไหน
ถนะครับและการ
ถ้ามีตังก็เอาเครื่องเดิม
ตกแต่งรถนะครับ
ใช่
ไปใส่บาตรไป
<laughs> ครับเหมือนกัน
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามในช่องต้นฮักกกอกด้วยนะครับ ก็ เป็นบรรยากาศการคุย กันของลุงจิมมี่และหมอหนุ่มนะครับ คือมาคุยกันตอนเช้านี่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศในการคุยกันตอนเช้าๆเลยนะครับ ก็ แล้วก็อย่าลืมดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ลา คลิป แล้วก็คลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมดูโฆษณาให้กับต้นฮักกกอกด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่เข้ามา รับชมกันนะครับ ผม และคลิปนี้นะครับ ก็ขออนุญาตลงคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ